ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน นะวันนี้ทางวัดบึงหลังจากทำวัดเสร็จแล้วก็ขอเชิญชวนเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ร่วมบุญร่วมกุศลกันก็มีคณะศรัทธาญาติโยมร่วมบุญกันเป็นประจำทางวัดก็ขอเจริญพรนะญาติโยมทุกท่านทุกๆคนอยากจะร่วมบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟของทางวัดก็ขอเจริญพร นะที่ญาติโยมอยากจะร่วมกันก็ขอเชิญชวนนะโยมเนาะที่อยู่ทางบ้านใกล้บ้านไกลบ้านซ้ายบ้านขวาได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ก็ดีหรือที่อยู่ทางบ้าน จะได้รับฟังในส่วนของการประชาสัมพันธ์ของทางวัดก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านใดก็ร่วมบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟบูรณะปฏิสังขรณ์อารามวัดก็ขอเจริญพรนะโยมนะ